พระบรมธาตุบ้านตาก ตัวแทนเจดีย์ชเวดากองเมืองไทย คนเกิดปีม้าไหว้แล้วได้บุญใหญ่ ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีมะเมียหรือปีม้า ตามคติความเชื่อในเรื่องพระธาตุประจำปีเกิดของชาวล้านนาโบราณ เชื่อกันว่าคนที่เกิดปีมะเมียให้ไหว้พระมหาเจดีย์ชเวดากอง หรือที่เรียกสั้นๆว่าเจดีย์ชเวดากอง ที่ตั้งอยู่ที่เมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา แล้วจะได้บุญใหญ่อานิสงส์สูงล้นค่ะ อย่างไรก็ดีด้วยความที่เจดีย์ชเวดากองประดิษฐานอยู่ที่ต่างแดน ทำให้หลายคนไม่สะดวกไม่มีงบประมาณพอ ไม่มีเวลา ในเมืองไทยได้มีการสร้างองค์เจดีย์ชเวดากองจำลอง และองค์พระธาตุเจดีย์ที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ไปกราบสักการะกันหลายแห่งด้วยกันค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือเจดีย์พระบรมธาตุบ้านตาก
แห่งวัดพระบรมธาตุบ้านตาก อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก
ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เลื่องลือไกล จนถูกยกให้เป็นตัวแทนแห่งองค์เจดีย์ชเวดากองของเมืองไทยค่ะ สำหรับจุดกำเนิดของเจดีย์พระบรมธาตุบ้านตากอันศักดิ์สิทธิ์สวยงามเปี่ยมศรัทธาในปัจจุบันนั้น ตามตำนานของพระเจ้าเลียบโลกกล่าวไว้ว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยเสด็จมาโปรดสัตว์ณบริเวณดอยมหิยังกะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดพระบรมธาตุบ้านตากในปัจจุบัน แล้วได้ตรัสกับพระอานนท์ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่สำราญร่มรื่น หากเราตถาคตปรินิพพานแล้วให้นำอัฐิและเกศากลับมายังดอยมหิยังกะแห่งนี้ค่ะ ดังนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพาน พระอรหันต์ทั้งสี่จึงได้นำพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์กับเกศาอีกสี่องค์มาประดิษฐานไว้ณที่แห่งนี้ภายในเจดีย์รูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ต่อมาพระครูพิทักษ์พระบรมธาตุได้เดินทางไปนมัสการพระมหาเจดีย์ชเวดากองที่กรุงย่างกุ้งประเทศเมียนมา จึงได้จำรูปแบบมาก่อสร้างองค์เจดีย์ชเวดากองจำลอง คลุมเจดีย์องค์เก่าพร้อมปิดทองอย่างสง่างาม จนกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดตากมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ นอกจากองค์เจดีย์ชเวดากองจำลองแล้ว วัดพระบรมธาตุบ้านตากยังประดิษฐานองค์หลวงพ่อทันใจอันเป็นที่ร่ำลือในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ มีคนเดินทางมาขอพรท่านกันไม่ขาดสาย โดยเชื่อว่าเมื่ออธิษฐานขออะไรก็จะได้ทันอกทันใจสมชื่อท่าน โดยมักจะแก้บนด้วยไข่ต้มผลไม้และพวงมาลัยบูชาค่ะ สำหรับใครที่เกิดปีม้าเชื่อกันว่าถ้าได้มากราบสักการะพระบรมธาตุบ้านตาก ซึ่งเป็นดังตัวแทนของพระมหาเจดีย์ชเวดากองในเมืองไทย จะได้รับอานิสงส์ผลบุญอันยิ่งใหญ่ส่วนคนที่เกิดปีนักษัตรอื่นๆ หากได้มาไหว้พระบรมธาตุบ้านตากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ก็เชื่อว่าจะได้รับอานิสงส์สูงล้นเช่นเดียวกันค่ะ